กาลครั้งหนึ่ง ณ โรงเรียนอนุบาลหมีน้อย คุณครูชาญซึ่งเป็นคุณครูประจำชั้นของนักเรียนชั้นป. 5 ได้โกหกนักเรียนของครูซะแล้วล่ะ ตั้งแต่วันแรกไปด้วย คุณครูบอกว่าคุณครูรักเด็กในห้องทุกๆคนเท่ากัน แต่นั่นก็เป็นไปไม่ได้ เพราะว่ามีเด็กตัวเล็กๆท่าทางขี้เกียจคนหนึ่งที่ชื่อว่าน้องหนุ่ม คุณครูชาญได้จับตาดูน้องหนุ่มมา1 ปีแล้วล่ะ และสังเกตได้ว่าเขาไม่ค่อยเล่นดีกับเพื่อนๆสักเท่าไหร่หรอก เสื้อผ้าของเขาก็ยังดูมอมแมมสกปรก และตัวของเขาก็ยังเหม็นอยู่ตลอดเวลา ในบางทีน้องหนุ่มก็อาจจะเกเรถึงขั้นที่คุณครูสนุกกับการตรวจงานของน้องหนุ่มด้วยปากกาหมึกสีแดงกากบาทลงไปหนาๆ และเขียนเลขศูนย์ตัวใหญ่ๆลงบนหัวกระดาษของเขา
เฮ้ย เด็กทุกคนก็เรียนดีกันหมดนะ คนนี้ก็ดี คนนี้ก็ดี เอ๊ะ แล้วนี่ใครกันอ่ะ เฮ้ย นายหนุ่มอีกแล้วเหรอทำไมเรียนแย่อย่างนี้อะ
คุณครูชาญต้องตรวจประวัติของเด็กแต่ละคนในห้อง แต่คุณครูไม่ยอมที่จะตรวจประวัติของเด็กที่ชื่อว่าน้องหนุ่ม จนกระทั่งเหลือแฟ้มสีเหลืองแฟ้มสุดท้าย แต่ทันใดนั้นเมื่อคุณครูตรวจแฟ้มของเขา คุณครูก็แปลกใจ เมื่อคุณครูชั้นป.1 ของน้องหนุ่มได้วิจารณ์มาว่า
น้องหนุ่มเป็นเด็กที่ฉลาดและร่าเริง ทำงานเรียบร้อย มารยาทดี เป็นเด็กที่น่ารักมากทีเดียว
คุณครูที่สอนน้องหนุ่มตอนชั้นป.2 ได้เขียนว่า
น้องหนุ่มเป็นเด็กที่เรียนเก่งมาก เพื่อนๆชอบกันทุกคน แต่กำลังมีปัญหาเพราะแม่ของน้องหนุ่มกำลังป่วยหนัก และชีวิตทางบ้านต้องลำบากมากแน่ๆ
คุณครูที่สอนน้องหนุ่มตอนป.3 เขียนว่า
เขาเสียใจมากที่เสียแม่ไป เขาพยายามเต็มที่แล้ว แต่คุณพ่อก็ไม่ค่อยให้ความรักความสนใจเขาเท่าไหร่ และชีวิตที่บ้านเขาต้องส่งผลกระทบต่อเขาแน่ๆ ถ้าไม่มีคนมายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ
ครูที่สอนน้องหนุ่มตอนป.4 ได้เขียนว่า
น้องหนุ่มไม่ยอมเข้าสังคมและไม่ค่อยสนใจการเรียนเท่าที่ควร ไม่ค่อยมีเพื่อนและหลับในห้องเรียน แถมยังเป็นเด็กเกเร ทำให้เพื่อนของเขารังเกียจเขาเป็นอย่างมาก และการเรียนแย่ลงตามลำดับ
ตอนนี้คุณครูชาญรู้ถึงปัญหาแล้วและยังอับอายในการกระทำของตัวเองมาก คุณครูรู้สึกแย่มากไปกว่าเดิม และเมื่อในวันคริสต์มาส นักเรียนทุกคนได้นำของขวัญมีสีกระดาษห่อสดๆพร้อมผูกโบอย่างดี ยกเว้นแต่ของน้องหนุ่ม นั้นถูกห่อด้วยกระดาษหยาบๆและใส่ไว้ในถุงครูชาญกัดฟันและเปิดกล่องของน้องหนุ่มในขณะที่เด็กๆบางคนเริ่มที่จะหัวเราะเมื่อเห็นว่าของขวัญของน้องหนุ่มนั้นเป็นกำไลที่ลูกปัดที่ไม่ครบและขวดน้ำหอมที่เหลือเพียงแค่ก้นขวด แต่คุณครูก็หยุดเสียงหัวเราะของเด็กๆเอาไว้ เมื่อครูเอ่ยว่ากำไลเส้นนี้มีความสวยงามมาก และครูได้หยิบมันขึ้นมาสวมไว้ที่ข้อมือ จากนั้นคุณครูก็หยิบน้ำหอมและฉีดลงไปที่ข้อมือ น้องหนุ่มจ้องดูคุณครูอยู่นานก่อนที่จะพูดว่า
คุณครูชาญครับ วันนี้คุณครูทำให้ผมคิดถึงแม่ของผมมากเลยครับ เพราะว่าวันนี้คุณครูตัวหอมเหมือนแม่ของผมเลยครับ ผมจำกลิ่นของแม่ได้ครั้งสุดท้าย ก็คือวันคริสต์มาสก่อนที่แม่ของผมจะเสียไป ขอบคุณครับที่ทำให้ผมได้กลิ่นนี้อีกครั้ง
หลังจากที่นักเรียนทุกคนกลับบ้าน ครูชาญก็ร้องไห้อยู่อย่างนั้นเป็นชั่วโมง ในวันนั้นเองคุณครูเลิกที่จะสอนหนังสือ เลิกสอนการเขียน และเลิกสอนคณิตศาสตร์ คุณครูชาญเอาใจใส่น้องหนุ่มเป็นพิเศษ เมื่อคุณครูพยายามที่จะช่วยเขา จิตใจของเขาก็เริ่มมีชีวิตชีวาอีกครั้ง ยิ่งคุณครูให้กำลังใจน้องหนุ่มเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งตอบรับเร็วขึ้นเท่านั้น ภายในสิ้นปีนั้น น้องหนุ่มได้กลายเป็นเด็กที่ฉลาดที่สุดในห้อง และแม้ว่าคุณครูจะบอกว่าครูรักเด็กทุกคนเท่ากัน แต่น้องหนุ่มก็ได้กลายเป็นศิษย์โปรดของคุณครูชาญไปเสียแล้ว1 ปีต่อมา คุณครูพบจดหมายอยู่ใต้ประตู จดหมายนั้นมาจากน้องหนุ่มบอกครูว่า
สวัสดีครับคุณครูชาญ คุณครูยังจำผมได้หรือเปล่าครับ ผมน้องหนุ่มไงครับ ผมคิดถึงครูมากเลยนะครับ ผมยังจำได้ตอนป.5 คุณครูสั่งสอนผมอย่างดี ผมจึงรักครูมาก และผมคิดว่าครูเป็นครูที่ดีที่สุดในชีวิตผมที่ผมเคยมีมาเลยครับ
และใน6 ปีต่อมา คุณครูชาญก็ได้จดหมายจากน้องหนุ่ม และในจดหมายนั้นได้เขียนว่า
คุณครูครับ ผมจะเรียนจบม.ปลายแล้วนะครับ ผมได้ที่3ในทั้งระดับชั้นด้วย และคุณครูยังเป็นคุณครูที่ดีที่สุดที่ผมเคยเจอมาในชีวิตด้วยนะครับ
จากนั้น4 ปีผ่านไป จดหมายอีกฉบับหนึ่งก็มา ครั้งนี้ในนั้นได้เขียนไว้ว่า
คุณครูครับ ตอนนี้ผมได้รับปริญญาตรีแล้วนะครับ ผมตัดสินใจเรียนต่ออีกนิดหน่อย ตอนนี้ผมอยากจะบอกครูว่า ครูเป็นครูที่ดีที่สุดที่ผมเคยมีมาเลยนะครับ และชื่อของผมก็มีคำนำหน้าแล้วนะครับ ผมเป็นนายแพทย์แล้วครับ คุณครูครับ
เรื่องมันยังไม่จบเพียงแค่นี้ ในฤดูใบไม้ผลิยังมีจดหมายจากน้องหนุ่ม ในนั้นได้เขียนไว้ว่า
คุณครูชาญครับ ผมได้เจอกับหญิงสาวคนหนึ่ง และผมก็อยากแต่งงานกับเธอคนนั้น คุณครูครับ พ่อของผมได้เสียไปเมื่อ 2-3 ปีก่อน และผมสงสัยว่าคุณครูชาญจะตกลงมานั่งในที่สำหรับพ่อเจ้าบ่าวในงานแต่งงานหรือไม่ครับ
แน่นอนที่สุด คุณครูชาญก็ได้มาร่วมงานแต่งของน้องหนุ่ม และทายซิว่าในตอนนั้นเองได้เกิดอะไรขึ้น คุณครูชาญได้ใส่กำไลข้อมือเส้นนั้น เส้นที่มีลูกปัดหายไปหลายลูก และฉีดน้ำหอมที่น้องหนุ่มจำได้ว่าแม่ของเขาได้ฉีดตอนฉลองงานเทศกาลคริสต์มาสครั้งสุดท้ายด้วยกัน คุณครูกับลูกศิษย์กอดกันกลมเลย และคุณหมอหนุ่มก็กระซิบในหูคุณครูชาญว่า
ขอบคุณคุณครูชาญมากนะครับ ที่เชื่อมั่นในตัวผมมาโดยตลอด ขอบคุณมากที่คุณครูทำให้ผมรู้สึกสำคัญ และแสดงให้ผมเห็นว่าผมสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆได้ และผมก็ยังเชื่อมั่นว่า คุณครูชาญสามารถทำให้เด็กคนอื่นๆ เติบโตมาด้วยกำลังใจและคำสั่งสอนที่ดีของครูครับ
คุณครูชาญกระซิบตอบพร้อมน้ำตานองหน้าว่า
หมอหนุ่ม เธอเข้าใจผิดแล้วแหละ ครูไม่ได้เป็นคนที่ทำให้เธอมีวันนี้ แต่เพราะเธอต่างหากที่สอนครู เธอนั้นทำให้ครู รู้จักการเป็นคุณครูที่ดี และทำให้ครู อบรมสั่งสอน และครูนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆได้ ครูคงไม่รู้จักการสอนที่ดีจนกระทั่งครู ได้มาพบกับเธอนั่นแหละหนุ่ม และครูต่างหากต้องเป็นฝ่ายขอบใจเธอ ไม่ใช่เธอต้องขอบใจครู เนื่องในโอกาสวันแต่งงานของเธอวันนี้ ครูมีคำคำหนึ่งอยากจะบอกเธอว่า และคุณครูอยากจะอวยพรให้เธอมีความสุขกับคู่ของเธอไปตลอด และ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเสมอ เหมือนที่คุณครูคนนี้มีให้ลูกศิษย์ที่ชื่อว่าหนุ่ม
ถึงแม้ว่าน้องๆจะมีปัญหาทางด้านสายตา หรือพิการทางด้านอื่นๆก็ตาม แต่พี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคน สู้เพื่อชีวิตที่เกิดมาของน้อง สู้เพื่ออาหารทุกมื้อที่น้องได้กินมา สู้เพื่อคุณครูที่ดูแลและสั่งสอนน้องๆมาจนถึงทุกวันนี้ และสู้เพื่ออนาคตที่ดีของน้องๆ ถึงแม้ว่าน้องๆจะด้อยโอกาสกว่าเด็กคนอื่นๆ แต่น้องก็สามารถทำสิ่งดีๆ ให้แก่ประเทศได้มากกว่าคนบางคน ในวันนี้พี่มีบทเพลงจะมอบให้น้องๆได้ฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่น้องๆ เชิญรับฟังกันครับ
คือวันแห่งความอ้างว้างที่มันเคว้งคว้างหัวใจ จากคือวันที่ไม่มีใคร ไม่มีแม้เสียงหัวใจ แต่ฉันเงียบเหงา ไม่มีแม้เงา ที่มีก็มีแต่ความมืดของดาว แต่พอมีเธอเข้ามาในใจ เปลี่ยนแปลงหัวใจที่ว่างเปล่า ที่เคยเงียบเหงา ก็มีเรื่องราวและยิ้มและยับพลังไปด้วยแสงดาว เธอเป็นหนึ่งลมหายใจ จะคอยดูแลและห่วงใย กับฉันพวกเธอผู้เดียวเท่านั้น ที่ทำให้ความเงียบงัน มันหายไป จะเกิดอะไร จะรักเธอไปแค่เธอนั้นยืนอยู่ตรงนี้ ขอบคุณฟ้าที่ทำให้เธอและฉันพบเธอไม่ได้ฝันไป จะนานเพียงใด ผ่านพ้นอะไรให้เราเดินคู่กันไปอย่างนั้น ลบเลือนความมืดมนให้หายไป ทดแทนความเงียบงันในหัวใจ รักของเรา คือรักแท้ที่ไม่มีข้อแม้ จะดูแลเธอจากนี้ไป ผู้ชายคนนี้จะสัญญา ว่าคอยเธอถึงหัวใจ เธอนั้นเป็นดังลมหายใจ จะคอยดูแลและห่วงใย ก็เป็นเพราะเธอผู้เดียวเท่านั้น ที่ทำให้ความเงียบงันมันหายไป จะเกิดอะไร จะรักเธอไป แค่เธอนั้นยืนอยู่ตรงนี้ ขอบคุณฟ้าที่ทำให้เธอและฉันพบเธอไม่ได้ฝันไป จะนานเพียงใดผ่านพ้นอะไร ให้เราเดินคู่กันไปอย่างนั้น ลบเลือนความมืดมนให้หายไป ทดแทนความเงียบงันในหัวใจ ด้วยความรักของเรา จะเกิดอะไร เธอ แค่เธอนั้นยืนอยู่ตรงนี้ ขอบคุณฟ้าที่ทำให้เธอและฉันพบเธอไม่ได้ฝันไป ให้เราเดินคู่กันไปอย่างนั้น ลบเลือนความมืดมนนี้หายไป ทดแทนความเงียบงันในหัวใจ ด้วยรัก ยืนอยู่ตรงนี้ ขอบคุณฟ้าที่ทำให้เธอและฉันพบเธอไม่ได้ฝันไป จะนานเพียงใด อะไรให้รักกันได้อย่างนั้น แล้วด้วยความมืดมนนี้หายไป ก็แทนความเงียบงันในหัวใจ ด้วยความรักของเรา
น่ารักอ่ะ
น้องๆครับ
สำหรับเพลงที่พวกพี่ร้อง ถึงจะ ไม่เพราะ
แต่พวกพี่ก็
ร้องจากใจ
และพวกพี่อยากจะบอกว่า
น้องๆน่ารักอ่ะ